เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านเช่าในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา จับกุมชายอายุ 33 ปี นายหน้าค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติ และเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนาทวี ข้อหาร่วมกันนำคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร ยึดอาวุธปืน 1 กระบอก รถกระบะและโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง โดยขยายผลจากการจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา 31 คน จนพบว่าผู้ต้องหาทำหน้าที่จัดหาแรงงานเถื่อน ส่งเข้าไปทำงานในประเทศมาเลเซีย ตำรวจสน.ตลิ่งชันรู้ตัวผู้ก่อเหตุทำอนาจารหญิงบนรถสองแถวย่านตลิ่งชัน เป็นชายอายุ 23 ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป เชิญตัวมาสอบสวน ให้การรับสารภาพก่อเหตุจริง อ้างทำไปโดยไม่รู้ตัว เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหากระทำการอนาจารในที่สาธารณะ และเปรียบเทียบปรับอัตราสูงสุดในชั้นสอบสวนเป็นเงิน 5,000 บาท เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกระบี่ทำความสะอาดจัดเตรียมสถานที่ศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิด -19 เทศบาลเมืองกระบี่ 60 เตียง ซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงงานยางพาราตำบลกระบี่ใหญ่ รองรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่ไม่แสดงอาการ หรือมีอาการเล็กน้อย หลังพบผู้ติดเชื้อเกิน 1,000 คนต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 โดยวันนี้พบผู้ป่วยรวม 1,107 คน ทำให้มีผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษารวม 6,866 คน